ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ช่องบ้าวเบนกาฬสินธุ์ครับเมื่อนี้ บ้าวเบนกาฬสินธุ์อยู่ที่ พระธาตุกลางน้ำนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ พี่น้อง พาพี่น้องมาไหว้พระธาตุอยู่กลางน้ำนะครับอยู่กลางแม่น้ำโขงนะครับ
ปุริมายะ
เมื่อนี้เป็นวันพระนะครับ
จายะ
บ้าวเบนได้พาครอบครัวนะครับมา
กิมายะ
ทำบุญไหว้พระนะครับพี่น้อง
กินายะ
ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ
สรายะ
อ่าแม่น้ำโขงครับ
มายะ
คือคือแม่น้ำโขงนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เราก็ฟังที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือ
สายนทะเล
ฟังเล่าวนะครับ พี่น้องนี่
ปัญจอรหันเตหิ มหารัตนเถระ
นี่เขากำลังต่อคิวอยู่ครับต่อคิวจะขึ้นไปไหว้พระธาตุนะครับ
มหา
มีพี่น้องมาไหว้หลายนะครับพี่น้อง ส่วนฟัง ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ
จุลสุวรรณ
ฟังไทยนะครับ
คาถาทเถระ
ไทย
สังฆวิริยะเถระ
พาพี่น้องมาทำบุญนะครับ
เถราทีหิ
สำหรับพี่น้อง
พุทธสาลีริกธาตุ
ค่าบริการนะครับ ที่มาไหว้อยู่กลางน้ำเมื่อกี้นี้นะครับ
ศิรสานามานิ
ค่าบริการเรือนะครับ ก็จะเป็น รอบละสองร้อยบาทนะครับเหมาลำเลยนะครับ
บรม
สองร้อยบาทเหมาลำนะครับ มาสองคนก็ถือคนละร้อยนะครับ มาสี่คนก็ถือคนละห้าสิบบาทนะครับพี่น้อง เช่าเหมาลำเลยนะครับ
กลางน้ำ
ว่าจะมาผู้เดียวกับสองร้อยครับ
อันพระมหาเถระ ทั้งห้า
มาไหว้เอา
ได้อัญเชิญมาประดิษฐาน
โชคเอาลาภเอาความเป็นสิริมงคลในชีวิตนะครับพี่น้อง
ขอบุญอันสำเร็จ
อันนี้ก็นั่งต่อคิวอยู่นะครับ
จากการบูชาในครั้งนี้
นี่คือ แม่น้ำโขงครับพี่น้อง แม่น้ำโขงนะครับ ช่วงนี้อากาศกำลังเย็นดีสบายนะครับ กำลังเย็นดีสบาย
ปาฏิภาณ ธนสารสมบัติ ในที่ทุกประการ ในการ ติดการและนานเทิน สาธุครับสาธุสาธุ
อยู่ไกลอยู่ไกลกับมาบ่ายเลยนะครับพี่น้อง ส่วนเรือที่เราเบียนมามี มาอยู่หกคนครับเจ็ดคนพร้อมคนขับนะครับขับเรือ พร้อมกับตันเรือ ไป ไป ไป
เขาบอกมาว่า จังหวัดหนองคายอยู่ที่ระดับเก้าเมตร ร่วม ร่วม กรกฎาคม
พระธาตุล่านองนะครับ ตำบลโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ
ระวังหัวนะระวังนะครับระวังนะครับ ค่อยๆนะครับค่อยๆขึ้น ถึงจะชนแต่ก็ไม่เจ็บครับถ้าเราค่อย
สาธุ หลานมีความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเงินทองโชคลาภ หาเนื้อสร้างโตได้ สาธุ อ่า นะครับ อ่ะอ่ะ เป็นถ่ายคลิปเลย ถ้าเอาอยาก ถ่ายรูปไปกดตัวนี้เพื่อมันจะเป็นรูป แม่แม่ยืนตรงนี้แม่แม่ยืน แม่ยืนเออแต่สุดท้าย ถ่ายถ่ายรูปเลย เออ เดี๋ยวถ่ายรูปไหม ถ่ายถ่ายมั้ง เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนี้เขาก็จะ ขอฟังนะครับเนาะ ครับผม ใช่นะครับ ตอนนี้เขาจะจะเข้าฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ